สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้คุณจะได้พบกับไม้เก่าครับนะโกสน ไม้เก่าไม้สะสมครับไม้หายากราคาถูกครับผมนะจากราคาแพงเราทำให้ราคาถูกครับเพราะวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เช่นเคยครับกับไม้หายากแบบนี้ครับจากราคา เจ็ดแปดร้อย พี่น้องครับวันนี้ฮะคุณได้ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วสวยๆแบบนี้ครับนะราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาททุกกระถางครับผมดีไหมฮะนะและที่สำคัญครับวิธีการดูแลนะครับผมให้น้ำวันละหนึ่งครั้งครับหรือถ้าหากคุณยกแล้วดูกระถางแล้วมันเบานะค่อยให้น้ำครับผมแล้วส่วนผสมนะส่วนผสมเหมือนที่บอกครับนี่ฮะนะของเราครับ นะเป็นส่วนผสมที่สำคัญมากครับคือมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับทำไมได้สำคัญล่ะนายหัวฉันใส่ดินฉันใส่ ใบก้ามปูได้ไหมมันสำคัญเหมือนกันนะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือการระบายน้ำครับนะเราย้ำเสมอครับการที่คุณจะปลูกไม้ใบไม้สวยงามนี้ครับการระบายน้ำต้องดีครับถ้าน้ำระบายไม้คุณงามเดินดีแน่นอนครับส่วนปุ๋ยนั้นก็คือจำเป็นเหมือนกันนะแต่ว่าการใส่ปุ๋ยครับนะคุณจะใส่ที่เท่าไหร่ฮะนะก็ประมาณ นะกินข้าวนะช้อนนะโรยเข้าไปเลยฮะนะเดือนละหนึ่งครั้งครับผมนะอ้าวแล้วมีอะไรบ้างล่ะในหัวฉันอยากรู้ฉันอยากเห็นแล้วนี่อ๋ออยากเห็นก็เห็นดูครับ <laughs> นะอยากรู้ว่ามีต้นอะไรบ้างครับนะเหมือนต้นที่โชว์อยู่นี่ฮะข้างหน้าในหัวนี่ครับสวยไหมฮะต้นนี้ลูกไม้ครับผมนะแล้วไม้เก่าแบบนี้ครับไม้สะสมแบบนี้นะฮะนะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะ ไม่มีสองไม่มีสามนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้เก่านะฮะนะแต่อยากให้มานะครับอ้าวต้นนี้ครับต้นที่หนึ่งนะฮะนะไม้เก่าต้นนี้ครับเป็นลูกไม้นะฮะลูกไม้ต้นนี้ยังไม่ได้มีชื่อเลยนะแต่เขาสวยงามในกระถางสิบเอ็ดนิ้วแบบนี้ครับผมนะลูกไม้ครับนะใครที่อยากได้ลูกไม้ต้องต้นนี้เลยครับผมนะสวยๆเลยทีเดียวนะต้องแจ้งมาด้วยนะลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าเขายังไม่มีชื่อนะครับผมต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะนะฟอร์มใหญ่มากครับต้นนี้สวยไหมต้นนี้กระถางสิบสองนิ้วกันเลยทีเดียวครับนะเราส่งทั้งกระถางแบบนี้ไปได้เลยนะครับใครอยากได้ต้นไหนก็แจ้งนายหัวมาได้เลยครับต้นนี้ มหาเทพครับแหมชื่อดูยิ่งใหญ่ไหมครับไปอยู่บ้านเรานะงามเลยทีเดียวครับมหาเทพครับผมต้นนี้ฮะในกระถางสิบสองนิ้วแบบนี้ครับผมนะในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับกับไม้สวยๆต้นนี้ครับมหาเทพนะฮะแล้วขอเบอร์โทรด้วยแหละนายหัว อ่ะจดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยทีเดียวครับเบอร์โทรนะฮะศูนย์ หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมนะอยากได้ต้นไหนจดไว้นะครับแล้วก็แจ้งชื่อนะบอกมาด้วยนะฮะนะไม่ใช่แล้วก็ราคาด้วยเพราะว่าแต่ละเนี่ยมันราคามันเยอะนะฮะแต่ละฟอร์มจะราคาไม่เหมือนกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะลูกไม้ครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะลูกไม้ต้นที่สองเลยเห็นไหมครับผมนะยังไม่มีชื่อเหมือนกันแต่สีสวยฟอร์มสวยมากครับลูกไม้ต้นนี้แต่กิ่งสาขาแล้วด้วยนะฮะนะใครที่สนใจลูกไม้ต้นนี้ก็ บอกมาได้เลยว่าเป็นต้นที่สองนะครับผมนะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับลูกไม้ครับผมต้นนี้ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วครับผมนะต้นต่อมาครับ ต้นนี้ครับ เจ้าจันทร์ครับผม ต้นนี้เจ้าจันทร์ฮะฟอร์มสวยๆสีเหลืองๆแบบนี้ครับเจ้าจันทร์ครับสวยงามครับผมในกระถางสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันครับนี่ฮะสวยแบบนี้เลยทีเดียวครับผมนะดูกันฮะใบนี่โอ้โหแน่นไปเลยทีเดียวครับเจ้าจันทร์ครับผมต้นนี้ต้นต่อมาครับ ต้นนี้เนี่ยเป็นกระถางแปดนิ้วนะครับนะแต่ราคาของต้นนี้นี่ปกติแปดร้อยห้าสิบบาทเลยทีเดียวให้ไปในราคาสองร้อยแปดสิบบาทครับต้นนี้เสือทะยานชนครับเสือทะยานชนครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับผมเอาไปไว้ที่บ้านนะเสือทะละโทษนะเสือทะยานชนเนี่ยเลี้ยงดีๆนี่ออกแดดได้นะครับผมนะค่อยๆออกแดดทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับนี่ความสวยความงามของเสือทะยานชนครับต่อไปกาเหว่าครับใครที่ชอบใบฮะใบยาวใบลายจุดแบบนี้ฮะกาเหว่าครับผมนะให้ไปในราคาสองร้อยแปดสิบบาทดีไหมฮะนะคุณจะได้ไม้สวยไม้งามแบบนี้ไปไว้ที่บ้านแล้วเราส่งทั้งกระถางกันแบบนี้เลยทีเดียวครับห่อหุ้มน้องให้อย่างดีไม่หักเสียหายแน่นอนครับสำหรับนายหัวนะฮะนะรักไม้ยิ่งชีพ <laughs> เอ้ามีใครสนใจต้นไหนแอดไลน์ตามเบอร์ที่บอกได้เลยฮะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับผมนะย้ำเบอร์โทรฮะบางทีบางคนนี่จดไม่ทันนายหัวต้องย้ำให้บ่อยๆแล้วกันนะครับผมอ่ะต้นต่อมาครับผมเจ้าเจ้าโลกฮะต้นนี้ฮะนะเจ้าโลกครับผมดูสิครับฟอร์มสวยมากฮะแล้วสีสันเนี่ยสดใสเลยทีเดียวครับนะเป็นสีชมพูเลยทีเดียวเจ้าโลกนะฮะนะสวยงามแบบนี้ครับนี่เป็นไม้เก่านะฮะบางคนสะสมไม้ครับอยากได้ไม้เก่าๆนะเราจัดให้เลยทีเดียวครับนะเอาต้นต่อมาครับผมนะต้นนี้ครับ ตุ้มทองครับ ตุ้มทองครับตุ้มทองในลักษณะพิเศษก็พิเศษของเขาครับผมนะเนี่ยเขาจะมีตุ่มแบบนี้ออกมาครับผมนะห้อยนะตุ่มทองเลยทีเดียวครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ตุ่มทองครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับตุ้มทองนะฮะอ่ะต้นต่อมาครับ ต้นนี้ฮะลูกไม้ครับผมนะลำดับที่สามนะครับแจ้งด้วยนะว่าต้นไหนนะบางทีเนี่ยลูกไม้วันนี้สามต้นแล้วทีเดียวนะครับนะต้องบอกเราด้วยว่าลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่นะครับนะคุณจะได้ต้นนั้นไปนะครับแล้วไม้เนี่ยเราไม่มีจำนวนมากนะครับผมนะเนื่องจากว่าไม้แต่ละต้นเป็นไม้เก่าไม้สะสมนะครับแต่เราอยากให้ทุกคนนั้นไปเก็บสะสมไว้ครับกับไม้สวยๆแบบนี้ครับต้นนี้ลูกไม้นะครับนะต้นที่สามครับ นะต้นอินเดียแดงครับต้นนี้นะปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับต้นนี้ผมให้ไปในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะฮะมีใครรับก็พิมพ์สองแปดศูนย์เอาไปได้เลยฮะนะต้นนี้อินเดียแดงครับผมมา นะไม้แพงมาขายถูกซะแล้วนายหัว <laughs> นะอยากให้ครับผมนะอยากให้นะฮะนะใครที่สนใจไม้สวยๆนะครับอินเดียแดงนี่เลี้ยงออกแดดได้ครับผมนะกับไม้งามแบบนี้ครับ ต้นต่อมาครับผมนะสีเหลืองสดใสแบบนี้ฮะดารารัตน์ครับดารารัตน์นะฮะต้นนี้นะฮะนะสวยไหมดูฟอร์มเขาดีครับนะฟอร์มแน่นฟอร์มสวยเลยทีเดียวฮะกับดารารัตน์ครับผมนี่สวยๆแบบนี้ฮะในกระถางสิบเอ็ดนิ้วกันเลยทีเดียวครับแล้วต้นนี้นะฮะต้นสุดท้ายฮะ เต่ารัตนชัยครับผมนะ มีฟอร์มสองกิ่งสวยงามแบบนี้ฮะเต่ารัตนชัยครับผมนะใครอยากได้ต้นไหนฮะก็ โทรกันมาได้เลยตามเบอร์โทรข้างต้นนะที่นายหัวบอกไปครับผมแบบนี้ฮะ สวยไหมนะใครที่สนใจต้นไหนครับก็โทรหานายหัวมหาชัยได้ครับหรือ add ไลน์ได้นะฮะตามเบอร์ที่บอกไปศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะส่วนคนรับนั้นถ้าเขาไม่หลับเนี่ยเขารับแน่นอน <laughs> หรือ inbox มาได้นะอ้าวนะใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วกดติดตามนายหัวไว้นะครับผมนะจะดีมากเลยเพราะเรานั้นจะขึ้นแบบนี้ให้ทุกวันครับคุณอยากได้ต้นไหนแบบไหนครับคุณโทรมาได้เลยนะยิ่งโทรเร็วก็ได้ต้นที่โชว์นี้ไปเลยนะครับผมนะส่วนวันนี้เนี่ยเป็นไม้เก่าแน่นอนครับคุณจะได้ไม้ต้นที่โชว์แน่นอนครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ